พูดด้วยพูดด้วย อันนี้จะเป็นการทำที่ดักปลาซิวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ดูวิธีการทำที่ดักปลาซิวนะครับ
เจาะรูตรงนี้
มันเตรียมค้างเลยเนาะ
ได้แล้ว ตัวหนึ่ง
เตรียมค้าง เตรียมค้างเตรียมพิมพ์เยอะ
เหลือแค่
អាស្រីធំឡើងចាំយឹតវ៉ាធូធូលគេម៉ាញ់នោះនោះមួយច្រើនដល់
สวัสดีครับ
អានោះវាយាយ មើលវាង
พบกับนายเหมรชวนหิวนะครับ วันนี้จะพาเพื่อน
กิโลสามตัวสิบโล
มา ดักปลาซิวนะครับ ก็คือ ดูครับดูปลาซิว เยอะมาก อยากรู้ว่ามันจะ จะเอามันได้ไหม ก็ มาดูนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ กระป๋องน้ำ ที่กินแล้วนะครับ เจาะรูตรงนี้ แล้วก็ อยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อเข้าไปนะครับ เหยื่อเป็นข้าวคลุกกะปินะครับ <laughs> นี่ดูติดมือ โอเคใส่ ใส่เข้าไป
อ่า
ข้าวคลุกกะปิ
ปลาปลาปลาลาวแน่นอน
อืม กินข้าวคลุกกะปินะ ครับ
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้มันอยู่ประมาณนี้ โอเคปิดฝา
แกจะเพาะ
ใส่อีก ใส่ครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอเคลอยไป
ปล่อยมันไว้นั่นไม่ต้องไม่ต้องดันไปปล่อยตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องได้นะอ่าอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
เวลาเก็บเก็บง่าย
มาดู
ท่วมไหมน้ำท่วมปากปากขวดไหม น่าจะเข้าไปแล้วแหละ
โอเค
เข้าแล้วเข้าแล้ว ใส่กดกดลงน้ำลงอีกกดขวดลงเลยกดขวดลงกดกดกดเลย
เดี๋ยวดู มีน้ำน้อยเหรอ
กดนั่นแหละกดลงน้ำจะได้เข้าไปอีก กดลงอีก กดลงไปเยอะเลยให้น้ำมันเข้าไปสักครึ่งหนึ่ง เข้าแล้วเนาะ
รอชมผลงานนะครับ
เข้าแล้ว
โอ้ย
อีกชุดหนึ่ง
พอจะหวานหรอก
วางห่างกันนิดนึง เป็นระยะ เป็นระยะห่างขวด
เว้นระยะห่าง
ช่วงนี้โรคโควิดระบาดเว้นระยะห่างให้ปลาหน่อย
อ้าวลืมฝา
เปิดไปเห็นกะปิวางอยู่เอาเอา
ไม่ใช่นี่ว่าฝานี่
เอาไปวางฝั่งโน้นด้วย เอาไปวางฝั่งโน้นวางห่างกันเป็น
ครับ เข้าเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ได้เวลา
โอ้เต็มป๋องเลยนะ ไม่น้อยเลยนั่นน่ะ
โอ
พ่อหาเสื้อที่ใส่
้
นั่นเถอะ
เพื่อจะเซ่
งาน
น้อยนะครับน้อยครับ
ปึ๊บ นี่ไงครับ ท่านผู้ชม เนี่ย หมกปลาซิว
ดีให้ดี
มาดูผลงานนะครับ ก็แค่นี้ครับสามรอบนะ เรา ยกขึ้นสามรอบก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีเมนูอะไรเด็ดๆ นายเหมรชวนหิวจัดให้ครับ เยี่ยม